หลายสำหรับร้านไส้กรอกครับผมอุดหนุนอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนในช่องอ้ายบ่าวหลักสี่พาเลาะครับ มื้อนี้ออกตลาดเช้าบัวขาวเลยพี่น้องมื้อนี้ เสาร์วันอาทิตย์ ร้านค้าร้านขายก็หลายหลาย ของอยู่ของขายหลายดีครับพี่น้องแล้วก็คนก็มาย่างหลายเด้ยามมื้อเช้านี่ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ พูนส่วนตลาดครับยาวมาพี่เด้อพี่น้อง พี่น้องว่าเรา สุดพุ่น ยาวไปนำทางครับสำหรับตลาดนัดวันอาทิตย์ ยามมื้อเช้าบัวขาวเฮา พอดีแม่ค้าแม่ขายเพิ่นสั่งกะหล่ำปีครับต้องมาส่งเพิ่น นะ กะหล่ำถุงหนึง ร้านไส้กรอกนะพี่น้องเนาะขอบคุณเพิ่นได้หลายเด้อ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณในหลายสำหรับร้านไส้กรอกครับผมอุดหนุนอยู่ตลอดนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณในหลายครับ
ยี่ห้าเหรอคะทำไมอ่ะกรอบกรอบเหรอคะทอดใหม่ๆใช่ไหมนี่ทอด
ใหม่ๆค่ะ
ร้านเพิ่นก็ได้ขายแล้วพี่น้องเนาะสำหรับร้านข้าวแตน
ไม่ไม่นะคะ ไม่นะคะ
ครับผมบาท สวัสดีนะ สำหรับแผงวันอาทิตย์ยามมื้อเช้านี่ก็ได้สามเมตรหนึ่งเด้พี่น้อง ได้สามเมตร บ่ใหญ่ครับ แต่วันพฤหัสน่ะจังสิได้หกเมตรถึงเก้าเมตรครับแต่วันอาทิตย์ ยามมื้อเช้ามันหาที่ยากครับสำหรับ ตลาดเช้าบัวขาวเฮา พี่น้องก็กำลังมาตอนนี้ก็บ่ทันสวยเนาะพี่น้องเนาะ แม่ค้าแม่ขายก็พร้อมที่จะขายแล้ว งามครับพี่น้อง ผักนี่ก็เพิ่นก็มักกินได้นี่ เอิ้นของเต้เนาะพี่น้องนะ
ออกแล้วเด้อนะจ้า
โอ้วันผู้ใด หัวละ
แล้วจ้าบอก
เอาหัวละเศร้าบ่ลงละเนี่ยครับพี่น้อง เฮ็ดก็โอ้โพดครับพี่น้อง เฮ็ดงามครับ เพิ่นน่ะ ปาดมีแต่ดอกงามๆเนาะ เนี่ยครับ เห็ดนางฟ้าเห็ดขอนมีเบิดเห็ดบด โคตรแล้วครับพี่น้อง ครบเซตเห็ดเฟี้ยงกับมี งามครับ แกงต้มยำ ราดหน้ารสเด็ดเด้อพี่น้อง เจ้าเก่าเจ้าเดิม ตลาดเช้า บัวขาวของอยู่ของกินก็หลายหลายครับราดหน้าก็เป็นตาแซ่บคือหยังเนี่ยพี่น้อง ข้างในนี่ก็ร้านเสื้อผ้านะพี่น้องเนาะ แม่นเบิดนะครับเสื้อผ้าก็สิอยู่ใน ข้างในนี่ล่ะ ลูกค้าลูกขายก็หายเบิดอะพี่น้องคนจะไปใส่แบบมันสวยก็คือว่าเนาะ สายแล้วครับพี่น้องพ่อค้าแม่ขายเฮาก็เริ่มเก็บของแล้ว
นี่ผมก็ไป ผมก็ไปสมัคร
สายแล้วสายแล้วแม่บ่เก็บร้านง่ายบ่แม่
โอ้ยเก็บแล้วก็บ่ได้เมื่อเนาะ
โนถ้ารถมารับบ่
ถ้ารถมารับอันอันนี้ซุกล้อเมื่อนั่นเก็บละเมื่อเลย
โอ้
มื้อนี้เพิ่นละว่าเพิ่นสิมาหา
เออ แต่บ่ได้มาบ่ทันมารับง่ายเนาะ
แม่นอันวันพฤหัสเป็นคนแบบเอาแต่ว่าจนละมือเมื่อเบิด
<laughs> เก็บร้านนะครับพี่น้อง ร้านค้าร้านขายมันก็เริ่มเก็บของเก็บหยังกลับบ้านนะเพราะว่าห้าโมงกว่าๆสิเที่ยงนะพี่น้องตลาดก็ถือว่าไหวนะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ได้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ